สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua วันนี้แอดมินชวนทำเมนูน้ำพริกผัดปลากระป๋องค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องโขลกเครื่องนะคะ ใช้เพียงปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องเท่านั้นค่ะ อัตราและส่วนผสมแบบละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยค่ะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดค่ะ รอจนกระทั่งน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมค่ะ ซอยบางๆค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ มีความหนืดที่ปลายตะหลิวนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ อย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มหนืดแล้วนะคะ เป็นอันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นแอดจะทำการยกกระทะออกนะคะ ทำการเทน้ำมันออกนะคะ ไม่ต้องการให้น้ำพริกมีน้ำมันเยิ้มนะคะ เอาน้ำมันออกนะคะ เหลือเพียงเล็กน้อยเท่านี้ค่ะ จากนั้นใส่พริกป่นค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากสามารถเพิ่มได้ค่ะ ผัดจนกระทั่งพริกป่นส่งกลิ่นหอมนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ จากนั้นตามด้วยปลากระป๋องได้เลยค่ะ แอดใช้ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องเท่านั้นนะคะ จากนั้นใช้ปลายตะหลิวนะคะ ทำการตัดหรือว่าบี้ตัวปลากระป๋องนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เนื้อพอหยาบๆ ตรงนี้ใครชอบละเอียดสามารถทำได้เลยนะคะ สามารถบี้ให้ละเอียดได้เลย มาที่ขั้นตอนการปรุงรสนะคะ อาจจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตัดรสนะคะ ให้ออกหวานนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ผงนัวเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวเล็กน้อยค่ะ จากนั้นผัดให้เข้ากันค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ตรงนี้ถ้าใช้น้ำมะขามได้ยิ่งดีเลยนะคะ น้ำมะขามจะไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะคะ ตรงนี้ลองชิมรสดูนะคะ ไม่ว่าจะเปรี้ยวหรือว่าเค็มหวานนะคะ ชิมก่อนนะคะ เพราะปลากระป๋องค่อนข้างมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากแอดผัดแค่หนึ่งกระป๋องเท่านั้นนะคะ แอดจึงใช้น้ำมะนาวจะสะดวกกว่านะคะ ไม่ต้องคั้นน้ำมะขามนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกอย่างสุกเข้ากันดีนะคะ ผัดให้ปลากระป๋องสุกนะคะ จะได้ไม่คาวนะคะ จากนั้นเติมพริกกะเหรี่ยงลงไปค่ะ ตรงนี้ใครสะดวกเป็นพริกขี้หนูสวนหรือว่าพริกจินดาแดงอื่นๆได้เลยนะคะ ผัดสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นปิดไฟได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาจัดใส่จานกันค่ะ มาแล้วค่ะ น้ำพริกผัดปลากระป๋องของเรานะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ ทานคู่กับผักสดกรอบๆนะคะ เป็นน้ำพริกแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องโขลกให้ยุ่งยากนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องอร่อย Kookrua ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ